สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ รุ่นพี่นักข่าวแกเสียงดีมาก
คิดถึงมากเลย
พูดนะ
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้ย จะอาบน้ำไปนี่
อืม มือขึ้นมาอาบนี่
บ่แมน
มอน้องพลอย
มือเสาไทย <laughs> ยังเป็นสุดไปประชุมอยู่ เจ้าคือโปะกันแต่
บอ
ไทยคลิปยังเป็นสุดไปประชุมเลย
แม่เราก็บอบอกเนาะ แม่เราตั้งใจแกงนี่น่ะคือน้องเพชรน้องพลอยไปคลองอ่องแล้วเอิ้นแม่นบ่ล่ะเขาก็เปิดมีจุดเก่าอยู่เลย
จะบอกว่า บางคนเสียงดีค่ะ ดีเลยอะ แต่ภาพรวมมันไม่ได้อย่างเงี้ย คือถ้าเป็นโค้ชคนอื่นก็อาจจะเลือกแต่ว่าสำหรับแอนแอนก็จะ มีมาตรฐานในการเลือกเข้าทีมแอนจะดูว่ามันแบบ มันสามารถไปต่อได้ไหมเพราะว่ามันจะต้องเอาไปมันจะคัดให้เหลือจำนวนหนึ่งยังไม่บอกคัดให้เหลือจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะไปสู้กับทีมอื่นเลยเพราะฉันโอ๊ย กินเครื่องแต่งลูกใช่ปะ โทรไปอยู่มันจะไปตลาดพะนะ สวัสดีครับผมทีมสีเหลือง มาที่นี่เฮาต้องเบิงบางคนเสียงดีดีมากแบบ แต่ก็ต้องดูอ่ะดูภาพรวมสำหรับแอนดูภาพรวม บางคน
ถ้าสมมุติว่าเขาไปนี่เขาจะผ่านภาพรวมไหมนี่
ผ่านนะภาพรวมตัวเองแต่ไม่ได้มองเสียงมันอาจจะไม่ใช่แบบ 100% บางคน
เอาตัวเองว่าเขาเสียไม่ดีเหรอ
ไม่บางคนอ่ะเขาไม่ได้อาจจะพร้อมทางเสียง 100% แต่เขามีอย่างอื่นที่มันองค์ประกอบองค์รวมแล้วมัน
องค์อะไร องค์ลงเหรอ
องค์ลง โอ้ย ยาว
ไปแปรงฟันหน่อย
<laughs> เขากินข้าวมื้อเดียวเองวันนี้ พูดทั้งหลังก็จะเป็นอุ่นอัวพะนะยี่หลี่
ถ้าเขาสมมติว่าเขาไปออดิชั่นเนี่ยตัวเองจะแนะนำเขาอะไร
ออดิชั่น
ถ้าเขาไปออดิชั่นเนี่ย
เต็งไม่ได้ดูไลฟ์หรอวันเนี้ยมีแต่คนหลองเพลงเจ้า
ดู
มาเอาใจข่อย โค้ชสวยมาก เออมันก็เป็นเขาเลือกที่จะอยู่
แต่หารู้ไหมว่าแอนอรดีก็ไม่ได้ชอบเพลงที่ค่อยร้องเลย
คือน้องๆมีสิทธิ์เลือกที่จะอยู่ทีมไหนเขาจะให้เลือกเลยว่าอยู่ทีมไหนได้ เออเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เลือกทีมเขาอ่ะมันสิคล้ายๆกันอยู่แล้วอะชอบค่ะชอบพี่แอนค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เบ่งขี่ เบ่งขี่น้องเพชร
น้องเพชร
ยิ้มพร้อมเลย น้องเพชร
ขึ้นไปเตียงทั้งพอ ขึ้นไปเตียงทั้งเตียงน้ำพอนี่แบบหาวคักเลยมื้อเช้านี่หาวตีลังกาเนาะ
เออ
ถ่ายคลิปบ่ทันได้ซื้อมีฮอดตีลังกาโอ้
ปกติหันเฮาพาขึ้นห้องสี่อย่างเนาะ
แม่น
ขึ้นทั้ง
สองรอบแล้วที่สองรอบแล้วที่แบบขึ้นไปห้องนอนเฮาแล้ว
อุ้มขึ้นทั้งเตียง อเลิศนะแบบดีใจ
ท่านพ่อข้าว
เออถ้าดีใจแล้วสิเต้นเนาะ ขอบคุณค่ะ
อยากเสียตัวจังแต่เมียยังบ่เพลอ อยากเสียตัวจังแต่เมียยังบ่เพลอถ้าอายแน่เด้อเมียเพลอสิแวบไปถ้าอายแน่เด้อเมียเพลอสิแวบไป ถึงอยู่นำเขาแต่คือทอดเจ้าเชื่อไหม
ผมว่าเข้าตื่นเต้นใช่ไหม
ถึงอยู่นำเขาแต่คือทอดเจ้าเชื่อไหม น้องต้องทำใจได้แฟนเป็นผัวชาวบ้าน น้องต้องทำใจได้แฟนเป็นผัวชาวบ้าน
เฮาต้องมัน
เนิ่นนานใจ้
โอ ยเบาไหลสดอยู่ อย่าดึงหัวกันเด้อ
เนิ่นนานใจน้อยที่เฮาชอบลอยกัน
เฮาต้องเอียงก็ ส่งกำลังใจไม่ว่าใครจะเข้ารอบหรือไม่ว่าใครจะตกรอบแอนเชื่อว่าน้องๆได้อะไรมากมายที่มาวันนี้หนึ่งได้เจอกันสอง ก็ได้ข้อคิดหลายๆคนก็ได้ข้อคิดไปว่าหนูจะพยายามแนะนำน้องเท่าที่หนูแนะนำได้ พี่ๆทีมงานเขาก็บอกว่ามันหลายคนหลายคนพี่แอนกระชับหน่อยนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเรารู้สึกว่า
เราก็อยากคุยมากกว่านี้แหละ
มัน มันอาจจะเป็นครั้งนี้ ที่ได้มีโอกาสได้มาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเขาก็อยากแนะนำ สิ่งที่มันที่จะสามารถแก้ไขได้
จริงๆแล้วอยากคุยกับเขาไหม
อยากคุย วันนี้ดูไลฟ์สนุกไหมคะที่แรกหนูคิดว่ามันจะกร่อยๆแต่หนูเองอะหนูก็ยังรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็สนุก สนุกเพราะว่า มันมีอะไรให้ดูตลอด แล้วก็ได้แนะนำเขาไปด้วยทั้งคนมาเหม็นนั่นตีกันบ่อยู่ใน
คุณบอยอ้วนเนาะอีกแล้ว
นั่นผู้ใด
อ้วนอีกแล้ว เจ้าบ่มักอ้วนๆนี่เจ้าอย่ากินหมูเด้อ
<laughs>